สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง TOUCH P TOH อีกแล้ว นะครับ เรารู้นะครับทุกคนว่าคนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้นะชอบไปถ่ายรูปที่คาเฟ่มากๆ ซึ่ง เราก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเรามักจะเจอปัญหาเวลาเราถ่ายรูปเนี่ย แล้วเราจะไปเจอคนติดเต็มข้างหลังไปหมดเลย ไม่ว่าจะกี่รูปกี่รูปแสงสวยเอยหรือว่า location สวย แต่ถ้ามีคนเนี่ยเราก็ไม่อยากจะโพสต์ลง IG เลยใช่ไหมทุกคนจะทำให้ IG เราไม่สวยเลยนะ เราจะเป็นหนึ่งในนั้นที่จะไม่โพสต์รูปที่มีคนเกะกะนะครับ ซึ่งวันนี้เรามีวิธีการที่เราจะมา retouch คนออกจากข้างหลังของเรา อยากรู้ไหมว่าคือยังไง เราจะ retouch แค่หนึ่งรูป แต่สามารถเอาพื้นหลังที่เรา retouch ที่ไม่มีคนเนี่ยไปวางรูปอื่นๆ ได้ในเซตเดียวกัน ซึ่ง 1 เซตเนี่ยจะเป็น location เดียวกันเท่านั้นนะครับ นี่คือข้อจำกัดของการแต่งรูปในครั้งนี้ เราอยากจะลง 1 เซตเราก็หามาเลยว่า 1 เซตเนี่ยต้องเป็น location เดียวกัน งั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มสอนทุกคนแบบแป๊บเดียว 3-4 วิไปเลย พอพื้นหลังเหมือนกันหมดแล้วนะครับ เราก็จะทำการเลือก 1 รูปเพื่อที่ว่าจะเอาไป retouch คนออก เราขอเลือกรูปนี้ โอเคครับทุกคนเราก็ทำการ retouch รูปแรกที่เราเลือกไปเมื่อกี้แล้วนะครับ เรา retouch ในแอป retouch นะครับ ใครอยากรู้ว่าแอป retouch ใช้ยังไงเนี่ยทุกคนต้องไปดูตรงนี้นะครับ เราได้ทำการสอนอย่างละเอียดไปแล้วในแอป retouch นะครับ ราคาแค่ 59 บาท แอปที่เราจะใช้วันนี้ก็คือแอป นี่เองครับ PicsArt นะครับ พอเรามาถึงหน้าแอปของ PicsArt แล้วเรากดบวกได้เลยครับ แล้วเราก็เอารูปที่เรา retouch ไปเนี่ยบวกเข้ามาเลย แล้วคำสั่งต่อไปที่เพิ่มภาพถ่ายนะครับ แล้วเราก็ไปเลือกรูปที่เราต้องการจะลบคนออกกดเลย แล้วก็กดเพิ่มรูปจะมาลักษณะนี้ใช่ไหมครับ เรากดสีดำด้านข้างก่อน เพื่อที่เราว่าจะย่อลงมา แล้วก็กดที่รูปอีกรอบนึง แล้วก็ขยายน้องออกมาเลย แล้วเราไปที่คำสั่งยางลบข้างบนนี้นะครับ กดไปเลย แล้วเราก็มาคำว่าลบ เราไม่จำเป็นต้องลบทั้งภาพนะครับ ทุกคนดูอันนี้แค่ retouch ตรงด้านข้างนะครับ ดูความแตกต่าง โอ้โห อาจจะมีแบบตรงนี้เราก็มาเก็บรายละเอียดได้นะครับ ต่อไปทุกคนเห็นคนด้านข้างนี้2คนอีกแล้ว เราต้อง retouch ออกนะ แล้วทุกคนเห็นไหมว่าตรงนี้มันยังไม่เนียนใช่ไหมครับ เราก็ retouch ขึ้นไปเลย เราจะรู้เองว่าตรงไหนควรลบออกและตรงไหนควรเอาเก็บไว้นะครับ ที่รูปนี้ retouch ง่ายนะครับ เพราะว่าเป็นต้นไม้ด้วยแล้วก็พื้นหลังเนี่ยไม่ซับซ้อนมาก ถ้าเป็นกรงหรือว่าเป็นเหล็กลวดๆที่มันตรงอันนั้นจะยากหน่อยนะครับ ทุกคนดูนี่ทุกคนดูนี่ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแค่นี้เราก็ได้รูปมาแบบไม่ต้องไปนั่ง retouch รูปอื่นเลยนะครับเราก็กดเช็คถูกได้เลยแล้วก็กดนำไปใช้ แล้วทุกคนดูความแตกต่างน้อง โอ้โห อันนี้คือรูปที่เรา retouch ไปแล้ว และรูปที่เรายังไม่ได้ retouch เราก็ปึ๊ก เหมือนกับที่เรา retouch เมื่อกี้รูปแรกเลย แค่นี้ครับทุกคน แล้วเราก็สามารถเอาเทคนิคนี้แหละไปทำกับรูปอื่นๆต่อได้เลยนะครับ เสร็จลงไปแล้วนะครับสำหรับการแต่งรูปที่แบบแค่ลบๆปัดๆลบๆปัดๆประมาณ 2-3 วิก็ได้รูปที่ retouch คน 1 เซตเลยนะครับ จะกี่รูปก็ได้ใน 1 เซตแค่มีโลเดียวนะครับสำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับทุกคนนะครับ ก็ขอฝาก TOUCH P TOH ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีกรอบหนึ่งนะครับ ขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ TOUCH P TOH และ Day ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครั บ
Pulling out the coupe at the lot. Told him fuck 12, fuck SWAT. Busting all the bells out the box. I just hit a lick with the box. Had to put the stick in the box. Pour up the whole damn seal. I'ma get lazy. I got the mojo deals.
Do this all the time. This ain't no surprise. Every other night another movie get made. Drip too hard, I'm staying too close.